สัญญาณลมพัดที่ซ่อนความลับ ใบไม้หล่นนะฮะ จากที่ผมได้เจอตุ๊กตาญี่ปุ่นและใบไม้ที่มีตัวหนังสือ ผมจึงส่งข้อความไปถามเพื่อนว่ามันคือใบอะไร จึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือใบลานที่มีการตอกสลักตัวหนังสือล้านนา แปลความหมายได้ว่าเดือนแรมหมอกหนา ตะวันตกเฉียงเหนือ เมืองน้อยใบไม้หล่น สัญญาณลมพัดที่ซ่อนความลับ ซึ่งในรูปที่ผมได้มาจากน้ำตกห้วยตึงเท่า ก็มีภาพและตัวหนังสือเขียนชื่อเมืองน้อยอยู่ด้วยเหมือนกัน แต่ที่ที่ผมคิดว่าควรจะต้องไปสำรวจก่อนเนี่ยน่าจะต้องเป็นเมืองโบราณที่ยังทันใช้ภาษาล้านนาอยู่ด้วย และถ้าผมคิดไม่ผิดนะต้องเป็นวัดพระธาตุเมืองน้อยแน่ๆ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงเมืองน้อยแล้วนะครับ เมืองน้อยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่คุมขังของราชบุตรเพียงองค์เดียวของพระเจ้าติโลกราช กษัตริย์ผู้ครองนครเชียงใหม่นะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ค้นเจอพระธาตุ ของเมืองน้อยนะฮะ เราอาจจะต้องเดินข้ามสะพานเข้าไป เพราะว่าตรงนี้เราจะต้องเดินผ่านแม่น้ำปายเข้าไปด้วย ตอนนี้ผมข้ามสะพานมาแล้วก็เห็นรั้วแล้วฮะ ค่อนข้างจะมีอายุมานานพอสมควร ผมเข้าไปไหว้พระก่อนด้วยฮะ ก่อนที่จะค้นหาอะไร ผมว่าน่าจะเป็นการดีที่สุดทุกอย่างให้มันปลอดภัยก่อนครับ ตอนนี้ผมเดินสำรวจรอบๆองค์พระพุทธรูปก่อนนะฮะ เจอแจกัน หนึ่งอันนะครับ ไม่มีอะไร น่าจะเป็นแจกันปกติ ตัวอิฐนี่เก่ามากเลยนะ ด้านข้างน่าจะเป็นที่ ทำ นาขั้นบันไดของชาวบ้านนะ จากคำใบ้ที่ผมได้รับมานะฮะ ก็คือคำว่า เดือนแรมหมอกหนา ตะวันตกเฉียงเหนือ เมืองน้อยใบไม้หล่น สัญญาณลมพัดที่ซ่อนความลับ ผมว่ามันน่าจะเป็น ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ถ้าตรงนั้นเป็นทิศเหนือใช่ไหมครับ อันนี้ทิศใต้ ตะวันออกจะอยู่ฝั่งขวาผม ถ้าตะวันตกจะอยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งนู้นเนี่ยจะไม่มีต้นไม้ ถ้าต้นไม้จะมีอยู่เฉพาะฝั่งนี้เท่านั้น สัญญาณใบไม้หล่น ที่ซ่อนอ่ะ ผมเจอบางอย่างแล้ว ผมว่าผมเห็นละ นี่ฮะ ฝั่งนู้นจะไม่มีต้นไม้เลย ถ้าฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยจะมี ต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ต้องมาดูอีกว่าสัญญาณใบไม้หล่นคืออะไร ผมว่าผมออกประตูนี้ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่า น่าจะมีอะไร มีก้อนหิน ก้อนหินทำไมมาตั้งอยู่ตรงนี้ ไม่มีตัวหนังสือหรืออักษรใดๆ เป็นสัญญาณหรือสัญลักษณ์ที่จะบอกอะไรผมหรือเปล่า เกี่ยวกับประตูทางด้านนี้ คือด้านนี้จะมีต้นไม้ขึ้นแค่ฝั่งเดียวนะฮะ สังเกตดู ฝั่งนู้นจะไม่มีต้นไม้เลย คำว่าสัญญาณใบไม้หล่นน่ะ น่าจะเป็นบริเวณนี้ เพราะว่าตรงนี้มีใบไม้กองอยู่เยอะมากนะฮะ โอ้โห เป็นซากอิฐโบราณ ที่มีใบไม้ปกคลุมแล้วกัน แล้วถ้าผมเดาไม่ผิดต้นไม้ที่มีอายุยืนที่สุดน่าจะเป็นต้นนี้นะครับ เพราะว่าสูงที่สุด สัญญาณใบไม้หล่นจากต้นนี้ ผมเดินดูก่อนแล้วกันนะ เพราะมีกิ่งไม้ที่ตกอยู่เยอะพอสมควร ไห ที่แตกแล้วเหรอ ผมว่าผมเจออะไรบางอย่างแล้วครับ เป็นเหมือนหีบ อะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นหีบที่มีกุญแจคล้องอยู่นะฮะ ผมว่ามันต้องเป็นอะไรบางอย่างแน่เลย เดี๋ยวผมเอากลับไปก่อนแล้วกัน เผื่อว่ามันจะเป็นอะไรที่สามารถเป็นเงื่อนงำต่อไปนะฮะ ไปครับ ผมเก็บกล่องกลับไปเพื่อที่ต้องหาวิธีเปิดมันก่อน หากผมทุบหรืองัด ก็กลัวของข้างในมันจะพัง กุญแจที่ล็อกอยู่นั้นน่ะลักษณะมันค่อนข้างจะแปลกมากๆ แต่หากท่านยังจำกันได้ ผมเคยเจอกุญแจดอกหนึ่งที่น้ำตกห้วยตึงเท่า ผมพกติดตัวมาด้วยนะครับ แต่ผมลืมไว้ที่เมืองปาย ผมคงต้องรีบกลับไปเปิดดูก่อนนะครับ ว่าข้างในมันจะมีอะไร ฝากติดตามพวกเราในตอนต่อไปด้วยนะครับ